ครับ เหมือนเดิมนะครับกดโอเคแล้วเปิดสวิตช์กุญแจ ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ให้ดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่หลายคนชอบถามมากับ yamaha jupiter วันนี้มีรถได้ทดสอบลองดูว่า Yamaha ลองดูตรงไหนนะครับ ด้านข้างนี้เลยแบตเตอรี่นะครับ มีโบลต์ หนึ่งตัวโบลต์ตัวนี้นะครับต่อออกมา ฝาครอบนะครับแล้วจะเราจะเห็นแบตเตอรี่ ทีนี้สาย สายที่จะเสียบสาย K-line นะครับมันจะอยู่ด้านบนนี้ นะครับล้วงขึ้นมา อยู่แถวนี้นะครับบางคนเลยหาไม่เจอผมอธิบายยากเหมือนกันว่าอยู่ตรงไหนนะครับอยู่ข้างๆแบตเตอรี่นั่นแหละครับแต่บางคนอาจจะหาไม่เจอมันอยู่ข้างบนแต่พอเกี่ยวมาปุ๊บจะเจอเลย สีเขียวอ่อนนะครับบางคนเนี่ยเลยมองไม่เห็นว่าสีเขียวอ่อนจริงเหรอ ครับของยามาฮ่าจะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ ให้ดูสายข้างในเขียวอ่อน นะครับ เขียวอ่อนนะข้างในแต่ว่าบางทีมันอุ้มมาก็เลยบางคนไม่เห็นเพราะว่ามีแต่สายสีดำก็เลยให้ดูภาพชัดเจนนิดนึง ยามาฮ่าครับ ดึงสายตัวนี้ออกมาเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วสาย K-line นะครับเหมือนเดิมกับเรานะครับเสียบเข้ากับยามาฮ่าสองครับ เห็นไหม เข้ายามาฮ่าสองครับ หลังจากนั้นยามาฮ่าสองจากข้างนี้เช็คหัวฉีดเราไม่ใช้นะครับ ทีนี้ ฝั่งนี้จะเป็นตัวเมียครับฝั่งตัวผู้ครับ ไม่ปิดแน่นอนครับ จะมืดแล้วกลางคืนนะครับเสียบเข้าไปเลยเสร็จแล้วสีดำครับเข้าขั้วลบของแบตเตอรี่ครับ คงมองเห็นนะครับมืด นะครับเพราะว่ากลางคืน สีแดงเข้าขั้วบวกครับ อ่ะทีนี้ก็ได้เลย เสร็จแล้วครับ มันก็จะขึ้นหน้าจอ ครับไปถึงเราก็กดโอเคครับวินิจฉัย ครับกดโอเคครับไปเรื่อยครับย่อครับ ยามาฮ่า รุ่น standard นะครับ กดเข้าไปครับ ทีนี้แสดงผลหน้าพารามิเตอร์ครับ กดตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็บอกว่าให้เรากดโอเคแล้วเปิดสวิตช์กุญแจครับกดโอเคที่เครื่องครับ กดโอเค แล้วเปิดสวิตช์กุญแจ ไปตำแหน่ง on ครับอ่ะเสร็จแล้วกลับมาแค่นี้ก็ติดครับ แค่นี้ละมันก็เข้ามาหน้าพารามิเตอร์ครับ สิ่งที่ไอลูก้ามาตรฐานนะครับที่หลายคนชอบถามกัน อุณหภูมิรอบครับรอบเครื่องอันนี้ไม่สตาร์ทนะครับอุณหภูมิตอนนี้ อุณหภูมิในการเช็คนะครับตอนนี้สี่สิบเก้าองศา อุณหภูมิอากาศเข้าครับสามองศานี่คือปกตินะครับ ตัวนี้มีการเปลี่ยนตามอากาศจริงๆนะครับ แรงดันบรรยากาศครับคล้ายๆฮอนด้าครับฮอนด้าจะกลางอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดกิโลปาสกาลนะครับยามาฮ่าจะกลางอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด กิโลปาสกาล ใกล้เคียงกันนะครับ แรงดันแบตเตอรี่ครับอันนี้ตามจริงๆแบตเตอรี่ครับ สิบสองจุดสี่ โวลต์ยังใช้งานได้อยู่ปกติครับตำแหน่งดินเร่งครับยามาฮ่าจะไม่อยู่ที่ศูนย์ศูนย์นะครับนะ ตำแหน่งดินเร่งของยามาฮ่าเนี่ยจะมีวิ่งอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ ศูนย์จุด แต่ถ้าของฮอนด้าจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เลยนะครับ โอ ทู เซนเซอร์ครับ จะบอกเป็นโวลต์ของยามาฮ่าสังเกตนะครับค่าตรงนี้ข้างหลังจะบอกเป็นโวลต์เลย นะครับแรงดันต้อยดีครับ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด ก็เหมือนแรงดันบรรยากาศนะครับ ฮอนด้าอยู่ที่เก้าสิบเก้า ยามาฮ่าอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด นะครับใกล้เคียงกันนะครับ แรงดันแรงเคลื่อนไฟฟ้าครับ เดินในเร่งครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เร่งนะครับเห็นไหมพอเราเร่งครับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหก อันนี้เร่งสุดนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดจุดหก ครับ ต่ำสุด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันไม่ศูนย์ศูนย์นะครับของยามาฮ่านะ จำนวนนาเป็นความผิดปกติครับบางคนจะถามอะไรยามาฮ่ามีปัญหาจะดูไหนจำนวนรหัสความผิดปกติครับอยู่ที่ศูนย์คือไม่มีรหัสครับ รหัสผิดปกติจะบอกเป็นตัวเลขนะครับ อย่าอ่าจะไม่เหมือนได้ก็คือยามาฮ่าจะบอกว่าจำนวนมีกี่รหัส รหัสผิดปกติคือรหัสอะไรบอกเป็นตัวเลขแล้วเราไปเปิดใน part ของคู่มือซ่อมว่ารหัสเนี้ยคืออะไรในเคสนี้คือจะไม่มีนะครับ เวลาในการฉีดครับเป็น millisec ครับอันนี้ต้องสตาร์ทเครื่องเหมือนกันองศาจุดระเบิดครับ เริ่มจากห้าองศาเริ่มต้นนะครับ ใกล้เคียง Honda นะครับ Honda อยู่ประมาณ เก้าจุดสิบ อัตราส่วนผสมน้ำมันครับ อ่ะทีนี้ลองสตาร์ทเครื่อง ดูค่าการเปลี่ยน ดูหน้าจอนะครับค่าการเปลี่ยนนะครับ องศาจุดระเบิดจะเปลี่ยนขึ้นมาตามปกตินะครับเริ่มต้นจากห้าแล้วก็เป็นปกติ พอเร่งปุ๊บ มันก็จะเพิ่มขึ้น อันนี้ก็ปกตินะครับ แรงดันแรงเคลื่อนไฟฟ้านี่เร่งก็ตามการเร่งของเรานะครับเอากลับไปดูหน้าแรก รอบลำเบานะครับก็จะขึ้นมานะครับ ความดันนะครับเมื่อกี้ความดันในต้อยดีเมื่อกี้ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด ตอนนี้เป็นมันจะลดลงความดันคือแรงดูดสุญญากาศนะครับมันต้องลดครับไม่เพิ่มสุญญากาศนะครับ สามสิบหกกิโลปาสกาลแล้วก็แรงดันบรรยากาศแม้บรรยากาศตอนนี้ยังอยู่อากาศปกตินะครับแต่นี้ ความดันในต้อยดีก็คือสุญญากาศนะครับ ค่านี้จะไม่เหมือนกันนะครับ โอเคอันนี้ให้ดูคร่าวๆครับดูไฟชาร์จแล้วก็ดูได้เหมือนกันนะครับครับพอได้เครื่อง ยามาจะเก่งที่สุดนะครับเดินเบากับเร่งอ่ะตอนยามาจะใกล้เคียงกันอยู่ประมาณสิบสี่โวลต์นิดๆแต่ถ้าฮอนด้าครับเร่งง่ายปันรอบมันจะขึ้นสูงถ้าว่าเดินเบามันจะต่ำไม่เหมือนกันนะครับ
เหมือนเดิมนะครับกดโอเคแล้วกดไปที่กุญแจ
ครับโอเคทีนี้มาดูหน้าวิเคราะห์ข้อมูลบีนี้วิเคราะห์วิเคราะห์มูลการทำงานเลื่อนดูเลื่อนดูได้นะครับ
ตำแหน่งยืนเร่งครับ
ความดันต้นดีครับอุณหภูมิอากาศ นี่คือวิเคราะห์นะครับ ของฮอนด้าจะไม่มีหน้านี้นะครับ อุณหภูมิเครื่องยนต์ต่างๆ คอยจุดระเบิดสามารถเช็คได้ว่าคอยเสียไม่เสียนะครับวิธีมีการทดสอบให้ด้วยนะครับสามารถทดสอบคอย ของยามานะครับทดสอบหัวฉีด นะครับ ค่าผิดปกติในไม่มีนะครับเป็นศูนย์อยู่ ประวัติประวัติการลาไปลาดเยอะลาดในอดีตนะครับของยามานะครับ ปัจจุบันก็ไม่มี มีทั้งอดีตและปัจจุบันนะครับ โอเค ยามาคร่าวๆประมาณนี้ครับ อันนี้ของ Jupiter นะครับโอเคครับจะไว้เจอกันสำหรับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ